สวัสดีทุกคนจ้ามาหน,นี่กะฝนตกเนาะทุกคนก็เลยว่ได้ไปใส่เดี๋ยวน้องดนล,ล่จะถ่ายธรรมชาติให้บึ่งก่อนเลยเนาะกอนอื่นก้บนแบบตอนนี้ก็หมอกยังยังอยูุ่คนตอนนี้ก็เป็นเวลาตอนสวยแล้วแต่ว่าหมอกก็ยังยังอยู่เพราะว่าฝนตกเนาะเดี๋ยวน,น้องดนล่จะเอาให้ดูเนาะทุกคนนี่อันนั้นก็คือหมอกเลยทุกคนเลยหมอกก็ยัง้หลแหงเลย กะซัมเดียวก็ะแบบดโตนเ้าเลยตัวน,นี้แต่ว่าที่จริงมันสวยแล้วแต่ว่าบรรยากาศก็กคือแบบยามเ้าอะไรอ่าเมืนน่อกี้ฮอก็ได้มาว่าสิลงไปลิ่นยูไใต้นองคไปลิ่นยู่งเหือนอ่ะแม่เท่าเนาะเดี๋ยวฮอจะนัดอ่าเอื้อเออพื่อกันนัดเฮอแล้วเนาะว่าแต่ว่ากินตั้มมาสั่นโอ้ยอันตัวบุ้งอันนี้ก็ไลาไลา่ พื่งก็นัดเข้ามาแล้วเนาะเสร็จมาเขาก็ได้เขาก็สิว่าเอามาโู้โไปเขาก็จะเอามะมะนี่ก็ได้แล้วเนาะอเอา้าเอ้าคีดว่ามะมันตกสิดอกอ่ะนี่จะามะานี้ลงไปสู่เพื่อนกินเนาะเพื่อนก็นตอนนี้เพื่อนก็นได้ถ่าเขาแล้วเพื่อนก็เสร็จมาเออปันในจังโลกมากปันในจังลงมาเนาะ เดี๋ยวน้องดุล้าเดี๋ยวน้องดุล้าก็จะลงไปเลยน่าเบึ่งไปเบิ่งมากกันน่าจะเป็นน้องดุร้าอีเล่ต่ำนี้ใช่เบึ่งเด้อเดี๋ยวน้องดุรลาลงไปเ้วจะทลองถามเพื่อนว่าให้ไต่ำโอเคเดี๋ยวน้องดุรลาก็จะลงไปเลยตอนนี้น้องดุลา้าอก็ได้สั้งพักนำอายเพื่อนเอาอายเพื่อนมาสอนทัาปลูกตอนนั้นที่จริงน้องดุรลาปลูกก็ดกได้นะแต่ว่า คนโตกลายเนาะพักมันยืดมันก็นเลยมันได้น้อยเนาะทุกคนก็นเลยบ่ปลูกนะเนาะแต่บนอ้ายเพิ่อนนะตัวพักเพิพ่นงามเฮงเนาะก็เลยอ่าอุ่นนุ่นซอยเพิ่นเนานะแล้วเพิ่นก็จะมาโชว์เฮ้าคนเขาจะเอามากีกับตำห่งนี่แหละแล้วเขาก็จะไปอ่าไปสู้กับเจ้าก่อนแล้วน้องลุล่นลก็จะลงไปเหินหมูเนาะไปถามบึ่งเว้ แนวกินเล็กๆน้อยๆนอนมูกปขายเดี๋ยวจะไปอุ่นนุ่นอุ่นนุนมูก็นำกะอุ่นนุนกับลายทุกคนสิบพันเ้าพันไปเลยนล้โดนูกก <cin> eh <inaudible> ับเร็วะัเป็นคนเนี่ยซวยๆกันนี่่ะเอาไปสิดำเอาไปสิดำเอาตัวเลานตามมาซะเอา พักค่ะฮะว่ายังก่อนสัตว์ค่อยตั้มก็เสร็จปะเดี๋ยวเขาจะลงไปเงินหมู่กันทุกคนว่าเพิ่นขายยังไงนะพาเพิ่นให้ท่ายก็ถ่ายเนาะเพิ่นให้ท่ายเขาก็บโบปัดอ่าเขาก็บโบ่ายเพิ่นนะฮะก็คือคุณก็คือคุณนั้นเราไอโนเขาอีกนี่เลย คผมรอให้ทายเฮากระบอทายเพื่อนๆแบบนี้เลยทุกคนเขาก็ได้ซื้อมาแล้วเดี๋ยวเขาก็จะขึ้นไปแล้วเขาก็ถ่าเอาพักน้ำไอ้เพื่อนทุกคนบโบมุกหว่ะยามแดดไปจะมาหรือว่าสิทกันมีโบทำหของเฮาเนาะแล้วเขาก็จะรอทายขึ้นมาโฟูววสาวโปมุกหงคู่กคนเลยพันมุกหงค่ะ มะห,นหนุ่งย,ยุบบนนึงถ้วยยูบบนนึงบ่ได้เชิงเนี่ย,ย,นนย,ยนนพักพักก็คือสิบไปกินแล้วทุกคนอายเพิ่นบวว่างที่จะมาส่งนนนนรักกับบยอยกออกไปนะฝนตกก,กระเทินซื้อเลยยังให้อาเพิ่นมาส่งบ่าเขากระ่อยไปเนาะเอาก็ะจะเข้าขั้นตอนตํามะฮุ่ง เดี๋ยวจะให้เพื่อนพักก่อนเดี๋ยวเขาก็จะกินตำหุงก,กันจ้ามันนี่นี่ทุกคนเขาก็ได้มาออกมาอาพังกับไา้เพื่อนเนาะเดอสุดท้ายก็ได้ออกมานะต่พอพัก้ายเพื่อนงามขนาดถือผุดนนแล้วเขาจะเกะบ,บึงนี่ขนาดถือผุนเนาะมันก็จะมีแบบดินแบน,น,น,นีนยหนึงแต่เราบรตีนอย่างจนกรถึ่งว่า อาคุณงามเนาะพักน้องนุลานี่มงามคุณ <laughs> <laughs> นี่ <c oughs> เหมือนดอกกุหลาบเลยเดี๋ยวเฮากะจะทาให้อเอื้อยออกมาเนาะเพราะว่าเอยเพิ่นเข้าไปซื้อเครื่องเดี๋ยวทาคุณออกมาแป๊บน,นึงโอมัน่ง คนเราจะเอาพักแบงลงไปกินกับนะตำเนาะสำหรับเบิร์นี่ก็คือสะกินเราก็ดพักใบเขึ็มจะคือเด่นงามแฮงทุกคนแบบตะมุตะมีแหงคือแบบดอกกุหลาบนะเห็นเนาะแต่ว่ามันจะเป็นแบบนี้นนะคุณดีกินกับตำเลยเ,น,เน่้นยคุณคือจีเนี้ยูิ ผักอายเป็นโกรอยู่เลยทุกคนตอนน้องโนราปูกดี่ไม่ได้เป็นแบบนี้ได้เดี๋วน้องโนราจะปูกใหม่เอาไปจกักส่งตามหัวเนาะอูดีหลายอยู่เลยทุกคนโมเมนต์อายคุดซึมให้บอกที่จริงโลหนึ่งกน็น่าจะประมาณสี่หัวขอฮอนออมา น่าไอ้เปิดน่าจะซื่นไม่เอาเลยดูว่าใช่ไหมเปียบหลายหัวแหงนี่แล้วนโนร์ล่าจะลงไปก่อนเนาะพเจ้าสารโนร์ล่าต่เกาไปไลน์นกินนะเพื่อนค่ะไปเสียให้ถูกก่อน ตับนี่เลยวจคน,น,นกินตับตับเต้ไปอันนี้ก็ะับของของไปกระ้าเป็นไนออายอยกปัเป็นไ <laughs> อหวานนดิ <c oughs> กินคือเป็นเซฟเลยวะหวานเนาะเฮ้กมานก้อนมูอี <c oughs> โยโป้โยโปเนาะอู้มินิฮาร์ตอีกอร่อยจริงๆมินิฮาร์ตอีกทุกคนเอ้ยเซฟเฮ้ยพุดบอลเมย์พอดีอ่ะเซฟไลยเนาะเซฟไล่เอฟซีหรือวะสิบภาคลิปนี้เป็นให้เาเนาะว่าเซฟมาทุกคนเขี่ยม เตรียมๆตอนนี้ก็ระเด็กะบ่มีบาทเนบ่เพชรกบ่มีเอาตําูได๋วะกินยังกระ่ได้ไห้โอ้ทุกคนเอ้ยตอนนี้กําลังยุ่งน้ําเล็กน้ําเบอคนหวังรวยทงนั้นอาจารย์เียกมามาเตรียมตํากระจาทุกคนิ้มจะบ่ได้ មកเตรียมតាមប <tri ៉ាចាញ៉ាំស้มរកដាក់ដាក់មកបាញ់ទៅលោកមកនេះមកគាត់ឫតាមมันก็ว่าเมื่อบ่เอามาโหมันថា ตัไปแตไปซื้อข้าวเออ้อข้าวเมื้อไงร่เมอไหรออเดอในโ7่มาตปลนเตะข้าวบเตปนลัดนี่นะมีเงินซื้อลเียละเด้ลูกโตอมต้งตองตงตงตองคยมีตงนจุดเอานย ลายนยดดกโลนทุกคนตาม้พ้อมบุกคุพร้อมเนยนเป็นย้างคนเห็นลายคลิปแล้วเนาะทุกคนเห็นตามตามเนี้ยโหลายพุ่นระเบิดโคล้มโคบเลยมันโคบโคบกน้อยตามระกักตะขอไ้กระซ่ากรนมีใส่ โอหทกคนฉันน <Ooh. S 2> Th ั wow. yeah. ่เรอหน้าตามก็เด้อเพราะว่าลำบากเนี้ยอันทำข้าวใส่หอยแดงเส่มกขั่วแล้วก็ตัวปักยาวแล้วก็มาม่าพกมันน้อยเนาะเขาก็เลยออกมาเจนี่นะเออวนเลยมาเบิ้งหน้าตามัน เดินหนึ่งเ้อจี้จานมาทุกคนนี่นี่เจ้าจานขนาดเนาะเมืองซีนาคนตามคือน้ำลายไปนำมบายแวทุคนตามคนถือกล้องก็คือแบบอิ่มแล้วตนนัวนี้คือน้ำลายให้ให้ไปตามกับโบตามทุกคนเลยเพรานว่าเขาตามเซฟอาจารย์นน,นั่งตาม

ตเออท่าซ no um. ีมไปะตอนนี้กินเลยนี่มาเด้อมาเด้อเขามาไอีเลยคักเลยเนาะอ่างตัวมเด้งตัวรตัวมือตัวก้อนเ็นร้ากไงิ้โชกระร้งเเห็นเหมือนกุ้าหามเล อ่ะด uh, oh, uh, ูนจับ uh, ังนนั่งนั่งนั่งนนั่งน่สันนีละเด็กน่มหนุ่ตไม่่ีงับพี่นะที่เล็กยามากเลยมาเลยนะยานเด็กให้เล็กน อร่อยมากเลยบ้าพี่น้ำลายเยอกเอ้ยเอ้ยเอะเกมาไปกัมาแล้วทุกคนสุดท้าเขาก็เลี้ยๆมากินกันจ้าเส้นๆนัวๆหน้าตากันจิประมาณนี้นัวๆรทุกคนผิดเองค้ามั้งไปกินเางไปซอิาวข้ามหงมานจิบกาแฟอาวซเบึง น้องสัตว์กานกสกุลสีเขียคำแซ่บๆทุกคนเบื้องมันคิดไปเบิ่องนู้อันนี้กะใช่ผมไม่ถูกพิษเดียวแล้วมั้งไม่ถูกนะคะไม่เจ้ากินมึงเนาะเอามาให้ยังโบ้เลยเอามือบุญมาเด้อทุกคนเด้อมากินน้ำกันเด้อเดี๋ยวน้องหลุดราบมั้งนอนหลุดรากสิบวดท่นเลยไปต <laughs> ั้งกล้องก่อนนั่งเด้อจ้ะ

เาภาคเข็ดบ mm. ุญ้อข้าวและสำหรถแต่ได้ยุ่เลยอ่าดองอ่าอ่าอืสิครับแตละเกาบแบบเราซื้อืยอะแยะมันแบบนี้นีนใช่มั้งอืมอืับอืที่มตลกาะต่างกันอืม ใชาตอนโต้ระห่างนะใช่จอนคำเซฟๆจะทุกคนไม่จิงกับอันเราเราเพิ่งมากึงมนกระเปวนคุณพอกับคุณแม่เบอร์สินคุณอยู่เพืงอนคนแป๊ด

เดี๋ยวเาไปไปนะครับลูกตาดึงดางยังตูมเลยยังดึงดึงตีนเลยยังตูมยังตีนเลยกเป็นผวเป็นเปลือกไอ้เด้อไอเดอมันความจิตางจิตเลไม่หยามาเลยไ่หยรวดทิ่มจะซึ้ โฮ้ยฮักให้แม่ประกันฮักที่ื้อ่อมหกินดีบอคานให้ยันคนูเป็นคลรนยัหากินอะน้แม่บกันดีท่าจวดท่นเลยคุยกับฉันนรักกินแลรกินดีฮะแต่ก็มันเบิดอะไรทุกคน เรียเตองกินเนาะเคาก็ไ่ไดกินสักทุวนฮิปเป็นข่าวไรเจเขาวจวดเอาเรทุกคนเนาะเปุ๊จุ๊ยกินให้บักนูจนเบิดเนาะโหด็๊กตัวพออดิ๊กกลานกับชุกจนบ้านกินข้าวกับยังคุณแม่คือเป็นตาเซฟบว่า กินกับปลาแห้งเบิ่งกินตัวนั้นแล้วก็กินตัวนี้เออเบิ่งตัวนี้ดมเอาดิดมแล้วก็งับตัวนั้นซะกินเฮาก็ย่ตัวพี่ล่ะอันนี้ก็คือยังบ่อีกยบ่มันเบิดแล้วพอนี้แล้วยได้ตําอีกเบิ่งเอาทุกคนเอ้ยจะแซ่บบ่แซ่บล่ะพี่ไอ้นายว่า่น้องโดราตําเคมบ่แม่นความจริงเด้อเบิ่งคลิปนี้ฮู้เรื่องเลยบแซ่บด เฮ้ยไหนอะแล้วมันมาซิตำอีกบ่ตำที่อะตำรถเด้อโรล่กกระนด้วยสะพอนะบ่ข้อขอดกตำแล้วกันเล้วนะสิเปื่อนให้คนตำเนี่ยนี่ฮะดุคคลก็คือเปื่อนบนู้นอ่ะคลิปนี้ก็มีเพียธานีฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องโรล่าในเด้อขอบใจหลายๆบ๊ายบายไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าจ้าเดี๋ยวกินข้าวกันเนาะตอนนี้ก็ย่างยำข้าวอยู่บ๊ายบาย